สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็พยายามไซมาพี่น้อง ยามไซมาก็พอได้ <laughs> แค่นี้ ยามไซ ยามไซ ยามไซกับยามอีแงบ โอ้ยเนาะ หามือ จะแม่นบ่หลีกเนาะ <coughs> เอ้า งัวน้อยก็ได้ เดี๋ยวเสร็จภารกิจเท่านี้ก่อน เดี๋ยว กบเงียบพี่น้อง ได้สามตัวได้ป่นพอดี ปั๊บ โอ้โห ตั้งแต่ไซมาก็มีมื้อนี้หลายๆ <laughs> โอ้โห กับกบได้ป่น อันนี้ได้ต้มน้อยนึง เอ้า ก็ยังดี สำหรับเศรษฐกิจแบบนี้ ได้ส่ำนี้ก็ดีละ บาดนี้ก็สิเอางัวออกคอกเด้อบัดนี้ โอ้ เอามุ้งเพิ่น พุ่นน่ะ สวัสดี คุณตูม พุ่นน่ะ <coughs> คุณกลวง คุณกลวง เพิ่นว่าเขาคือกวางพะนะ มันก็เลยตั้งชื่อกวางพะนะ โอ้ย สั่นจักหน่อยเด้อพี่น้อง มันบ่มีผู้บายให้ เอาคุณบด คุณคือนอนเฉยติ คือบ่ลุกเหยียดคานนำหมู่นี่ เป็นได มันติดถึงบ่ติดเด่นทับนี่ ฮะ ว่าไดสวยๆ สวยๆ ให้ก็ได้ก็ดึงลงเหยียบมุนหมด กว้าง กินเฟียงเก่าแล้วมัน ไม่มีหญ้าเลย ดอก เอา <laughs> ขอบคุณครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามช่องนะครับเด้อ ที่ติดตามให้กำลังใจ มากดไลค์กดแชร์ให้แน่ ก็คลิปหน้าสิหาแนวมาให้เบิ่งใหม่พี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ